สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้พ่อเบิ้ลบัวแก้วครับ จะมารีวิวปืน .38 นะครับ Smith & Wesson นะครับแบบหมดเปลือกกันเลยทีเดียวรีวิวแบบบ้านๆนะครับชัดๆอีกหนึ่งครั้ง นะครับนี่ ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะครับใช้ในการเก็บสะสมเท่านั้นนะครับไม่มีอย่างอื่นอย่างใดในลูกโม่ไม่มีลูกนะครับทุกคนในลูกโม่ไม่มีลูกนะครับเพราะฉะนั้นรีวิวเพื่อความสวยงาม นะครับรีวิวเพื่อความสวยงามเก็บไว้ในช่อง นะครับก่อนอื่นเราก็จะมาดูประกับนะครับฝาประกับก็จะทำด้วยไม้ทุกคน ก็นี่ครับ แน่นพอสมควร นะครับนี่ไว้รองรับนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย นะครับทุกคนถือว่าแน่นมากๆทุกคน ถือว่าแน่นมากๆนะครับ น้ำหนักเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักนะทุกคน นะครับก็จะเป็นไกแบบนี้นี่ เข็มแทงชนวนก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนได้นะทุกคนเราสามารถเปลี่ยนได้ มาตกแต่งแกะมาตกแต่งมาเก อะไรได้หมด นะครับนี่ ได้ทั้งแบบนี้นะ หรือว่าจะรัวเลยแบบนี้ก็ได้ นะครับ นี่สามารถ พักนกได้ด้วย นะครับโม่ก็หมุนไม่ได้ นี่โม่มันก็หมุนไม่ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้น นี่ดูไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น นี่นะครับผลักลูกออกมา เห็นไหมครับนี่ ผลักลูก โม่หมุนได้อิสระทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับบรรจุกระสุน6นัดนะครับโม่หมุนไปทางไหนทุกคนดู นะครับ นี่ครับหมุนไปทางซ้ายครับ ถ้าเราจะบังคับให้หมุนไปทางขวาได้ไหม ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้ เห็นไหมครับเราค้างไว้แบบนี้มันก็จะล็อกนี่มันจะล็อกตรงนี้ นะครับ ประมาณนั้นรีวิวแบบบ้านๆนะครับ นี่ไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นนะทุกคน นะครับไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่น นะครับรีวิวเพื่อความสวยงาม นะครับนี่ สวยจริงๆทุกคนคลาสสิกไหม เพื่อนๆดูคิดว่าคลาสสิกไหม นะครับ เป็นปืนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็นปืนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นี่ครับขนาด เปรียบเทียบกับฝ่ามือเหรอนี่ครับนี่ ให้เพื่อนๆได้รับชมใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ นี่ใหญ่กว่าฝ่ามือ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ออกตัวก่อนเลย นี่ นี่ประมาณนี้ทุกคน โอ้โห จับยิง สับได้เลยนะครับเพราะว่าปืนนี่ปืนตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้จะเอาไปยิงใครอยู่แล้วครับเพราะว่า ก็แค่เก็บสะสมความชื่นชอบส่วนตัว นะครับจะรัวกี่ทีก็ได้เพราะว่ามันเป็นการรัวแห้ง นะครับ เด็กๆมาดูไม่ดีนะครับขอเก็บลูกกระสุนก่อน เด็กๆมาอาจจะดูไม่ดีเด็กๆนะครับเด็กๆหากรับฟังคลิปนี้อยู่ไม่มีนะครับห้ามเอาไปทำตามหรือเอาไปเล่นนะครับไม่ได้นะครับอยากจะบอกก่อนเลยว่าไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลานผม คนที่รู้จักหรือเด็กคนอื่นที่จะเข้ามาดู นะครับเป็นแค่การรีวิวเพื่อเก็บไว้ในช่องเท่านั้นนะครับไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นนะครับ นี่ครับ เราหมุนซ้าย หมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้นะครับเมื่อลูกโม่เข้าไปอยู่ ในที่ของมันแล้วนี่เราจะหมุนอะไรไม่ได้เลยนะครับวิธีการเอาลูกโม่ออก ก็ผลักตัวนี้ไปด้านหน้าครับนี่แล้วก็ จะทำมือเดียวก็ได้ครับโยกมา นี่มันก็หลุดนะครับ พอจะใส่กลับ ก็ผลักไปเลย นี่ผลักมือเดียวก็ยังได้นะครับ ง่ายๆครับตัวนี้ เหล็ก คงทน ดูกันช้าๆนะครับดู เห็นไหมครับ ถ้าเราสังเกต เห็นไหมเดือยนกมันจะไม่ออกมาเลย เดือยเข็มแทงชนวนเนี่ยมันจะไม่ออกมาเลยนะครับมันจะออกมาตอนไหนรู้ไหมทุกคน เห็นไหมครับ มันจะออกมาตอนไหนรู้ไหมเพื่อนๆดูช่องว่างตรงนี้ให้ดีนะ ดูช่องว่างตรงนี้ชัดๆนะครับ นี่ดูช่องว่างตรงนี้ชัดๆนะครับดูให้ชัดๆสังเกตไหมไม่มีเข็มแทงชนวนนะ แต่พอเรา สับไกดูนะครับดูนะ พอเราสับ ตุ้มเห็นไหมครับถ้านิ้วเราค้างไว้แบบนี้นะ เข็มแทงชนวนมันก็จะโผล่แต่ตราบใดที่เราเอา นิ้วโป้งของเราเนี่ยเอาออก เข็มแทงชนวนมันจะถอยหลังไปหนึ่งจังหวะ เห็นไหมครับดูกันอีกทีนะ ตุ้ม เห็นไหม นี่เห็นเปล่า นี่หลายๆคน พอแกะลูกโม่ออกมาดูเฮ้ยไม่มีเข็มแทงชนวนเข็มแทงชนวนไม่โผล่มาตรงนี้นั่นแสดงว่าปืนยิงไม่ได้ไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิดนะ มันเป็นระบบของมันนะทุกคนเอาดูกันอีกที มันเป็นระบบของมันนะดู นี่เมื่อลูกโม่หมุนเกลียวตรงนี้ก็จะหมุนนะทุกคน ดูนะครับ เห็นไหมเกลียวมันนี่ เห็นไหมมันก็จะหมุนตาม เห็นไหมครับ รีวิวแบบบ้านๆนะครับอย่าด่าอย่าว่าน้องคนนี้เลยนะทุกคน นะครับ เห็นไหมครับนี่ ถือว่าเป็นความสวยงามที่ลงตัวนะ ถือว่าเป็นความสวยงามที่ลงตัวความสวยงามคลาสสิกอะทุกคน นี่ความสวยงามที่คลาสสิกนะครับ แก่แต่ยังมีไฟอะทุกคนตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรไม่รู้เนี่ย116 คูณ 3อะไรไม่รู้นะครับน่าจะเป็นตอกเลขอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะเป็นเลขทะเบียนหรือเลขอะไรไม่แน่ใจนะ ไม่มีความรู้นะครับไม่มีความรู้เรื่องอย่างอื่นนะครับแต่จะมารีวิวให้ดูนะครับพอดีมา ที่บ้าน พี่เขานะครับแล้วก็เขาอนุญาตให้รีวิวเป็นปืนที่เขาเก็บสะสมนะครับเป็นปืนที่เขาเก็บสะสม นะครับต้องกราบขออภัยด้วยหาก คลิปนี้ทำให้ท่านอื่นท่านใดท่านหนึ่งไม่พอใจ นะครับเนื่องด้วยว่าผมก็เป็นผู้ชายนะครับ ก็อยากจะรีวิวเก็บไว้นะครับ นี่อดีตก็เป็นทหารเก่านะครับก็เลยชื่นชอบมากเลยครับเรื่องปืนเนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่ดูนะครับดู เอาตามปกติ เวลาเราดูหนังดูภาพยนตร์ เวลาดูจอแบบนี้ พระเอกจะจับ นะครับจะจับลูกโม่ไว้นะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูยิงได้เดี๋ยวผมจะลองมาจับลูกโม่ไว้ดู นะครับจับลูกโม่แล้วจะกดดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า มาดูกันนะครับนี่ผมจะจับ ไว้เป็นความรู้นะครับนี่คือความรู้จับไว้นะจับแน่นๆผลสุดท้ายมันก็ยิงได้นะทุกคน ไม่ใช่ว่ามันยิงไม่ได้นะครับ แต่ถ้า เราอยู่ในลักษณะแบบนี้เขายังไม่ทันเหนี่ยวไกหรือง้างแบบนี้ถ้าง้างแบบนี้แล้วคือจบแล้วนะครับนี่จับไปก็แค่นั้นนะครับ ลูกโม่มันไม่ขยื่นแล้วครับมันก็ล็อกของมันอยู่แล้วแต่ตราบใดที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับเขายังไม่ง้างนกนะครับเราจับแบบนี้นะครับสมมุติว่าเราจับแบบนี้แล้ว ลองให้ คนที่จะมายิงเราเนี่ยยิงได้หรือเปล่ามาดูกันจับ ไม่ได้นะครับทุกคน ถ้าเราจับแข็งนี่มันได้แค่นี้จริงๆนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปกติถ้าง้างขึ้นไปแบบนี้แล้วเนี่ยคือจบนะครับยังไงก็ยิงได้นะครับ แต่ตราบใดที่เขาเอาปืนมาจ่อเฉยๆ นะครับยังไม่มีการขึ้นนก นะครับเพราะฉะนั้นเราจับแบบนี้นี่ขนาดมือซ้ายผมมือที่ไม่ค่อยมีแรงนะจับแบบนี้แล้วเหนี่ยวไก ไม่มีทางครับผมจะบอกเลยถ้ามือเราไม่ลื่นซะก่อนนะ ปัญหามันคือการทำงานของมันก็คือ ลูกโม่มันก็จะหมุนไปเข้าล็อกของมัน นะครับมันจะหมุนไปจังหวะหนึ่งก่อนคอยดูนะครับ เห็นไหมพอแก๊กตรงนี้คือมันเข้าของมันแล้ว นี่ แต่ตราบใดที่อยู่ในลักษณะนี้เราจับนะครับจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้ นะครับจับแบบนี้ แล้ว ยิงนะครับถ้ามือเราไม่ลื่นยิงไม่ได้นะทุกคนนี่ผมสุดๆเลยนะนี่ ไม่ได้นะทุกคน นี่ไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วถ้าไม่เชื่อผมจะจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้นะแล้วลองดูนะครับว่าเข็มแทงชนวนเนี่ยมันจะทิ่มได้ไหม ดูนะครับจับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือเป็นเทคนิคหนึ่งเลยนะครับ ในการเอาตัวรอดเวลาโดน เอาปืนจ่อในกรณีที่เขายังไม่ง้างไกแบบนี้ นะครับเราเอาตัวรอดได้เลยนะคือพยายามจับตรงนี้ให้ได้นะครับถ้ามีโอกาสนะ โอเคผมเข้าใจเลยครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จริงๆก็ต้องวิ่งนะครับผมก็หนึ่งคนต้องวิ่ง แต่รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาเบกหามทุกคน นี่จับมันแบบนี้ จับมัน นี่ ไม่ได้นะครับ ยิงยังไงก็ไม่ได้ถ้ามือเราตรงไม่ลื่นนะครับเราไม่ลื่นมือเราไม่ลื่นแล้ว ลูกโม่มันก็จะหมุน นะครับถ้ามือเราไม่ลื่นเนี่ยลูกโม่ไม่หมุนนะครับ แต่ถ้ามือเราลื่นลูกโม่หมุนแน่ครับ นี่ โอเค นี่ครับให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะปิดคลิปนะครับ นี่ ให้ดูกันทุกส่วน นะครับรีวิวกัน แบบเห็นชัดๆนะครับ วันนี้ก็มาบ้านพี่ท่านนี้ก็เดี๋ยววันหน้าก็จะรีวิว9 มม.ให้ดูแล้วกันนะครับแต่จะไม่เอาลงบ่อยนะครับนานๆลงสักที นะครับเด็กๆหนูๆหากฟังคลิปนี้อยู่นะครับอย่าเอาไปเลียนแบบหรือเอาไปทำตามเด็ดขาด นะครับมันคือสิ่งที่อันตราย นะครับของชนิดนี้ที่อยู่ในมือผมณตอนนี้มันคือสิ่งที่อันตราย สามารถฆ่าชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วครับ ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมรีวิวให้ดูความสวยงามความคลาสสิกนะครับความคลาสสิก นะครับรีวิวเท่าที่รีวิวได้ นะครับก็ประมาณนี้ ถ้าเป็นในหนังเขาจะยิงแบบนี้ได้ไหม เรามาดูกันมันจะยิงยังไง เนี่ยบางคนยิงกลับด้านแบบนี้ก็อย่างนี้ก็จับก็แค่2นิ้วเนาะหรือเอานิ้วกลางแล้วจับแบบนี้ ถามว่ายิงได้ไหมก็เหนี่ยวไกได้นะทุกคน นี่ยิงแบบตีลังกาแบบนี้ เนี่ย นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ในกรณีที่เขา ง้างไกปืนไปแล้ว เราจับแบบนี้ไม่ได้ก็จริง เราต้องยอมเจ็บมือ นะครับก็คือเอานิ้วไปขวางไว้แบบนี้ นะครับพอไปขวางไว้แบบนี้พอเขายิงปุ๊บ นี่ นกมันก็จะมาติดนิ้วมือเราแต่ว่านิ้วมือเราเนี่ยอาจจะแตก อาจจะทะลุอาจจะโดนเข็มแทงชนวนมันทิ่มเอาได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็มีโอกาสได้หมดนะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาใบหามนะครับนี่ก็คือของจริงๆที่ผมมารีวิวให้ดู นะครับของจริงๆเลย นะครับนี่ ย้ำนะครับปืนนี้เป็นปืนที่ถูกกฎหมาย นะครับเป็นปืนที่ครอบครองโดยถูกกฎหมายนะครับ เจตนามารีวิวให้ดูความคลาสสิกความสวยงามเท่านั้น นะครับหลายๆคนบอกว่าเนี่ย ยิงไปแล้ว มันมีผลนะครับเพื่อนๆดูรูตรงนี้นะครับรูมันเขาทำมาค่อนข้างจะมาพอดี นะครับเที่ยวยิงลมยิงเล่นเนี่ยก็ นี่ตรงเนี้ยก็จะบางทีเข็มตรงเนี้ยมันอาจจะ หักหรือมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะแต่ว่านี่ผมขอเขาแล้วพี่เขาอนุญาตให้ทำได้เพราะว่าปืนนี้ไม่ได้เอาไปยิงใครครับถึงมันจะพังก็เก็บไว้ในเซฟอย่างดี นี่ครับ นี่รัวเลยรัวเหมือนปืนกลเลยทุกคน นี่โอเค เห็นไหมครับพอเราถอดโม่นกก็ขึ้นไม่ได้แข็งโป๊กข้างล่างก็ยิงไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้เวลาเขาตั้งโชว์ปืน เขาจะโชว์ในลักษณะนี้ ปืนรุ่นนี้นะครับสามารถตั้งได้เองนะครับโดยที่ไม่มีอะไรเลย นะครับไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลยมันสามารถตั้งได้ของมันเองนี่ดู เห็นไหมครับ สามารถตั้งได้ยืนได้ของมันเองเลยนี่ นะครับเป็นปืนชนิดหนึ่งนะครับที่ มีความสวยงามนะครับโดดเด่นนี่สามารถตั้งได้ครับนี่ อ่ะดูนะครับตั้งได้ ถ้าเราอันนี้ออกตั้งได้ไหม ถ้าเรา ไอ้ลูกโม่ออก ไม่ได้นะครับ ถ้าเอาลูกโม่เข้าไปในรังเพลิงแล้วเนี่ย ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นลูกโม่นี้ ทำไมอ๋อผมถึงรู้แล้วครับว่าทำไมเวลาเขาชอบตั้ง ปืนโชว์เขาจะตั้งกันแบบนี้เพราะว่ามันจะตั้งได้เองโดยอัตโนมัตินะครับโอเค วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ ไป สวัสดีครับ